ไม่น่าเชื่อว่าผลหมากรากไม้ใหญ่น้อยที่ออกดอกออกผลดกดื่นอยู่นี้ ผลิดอกออกผลขึ้นมาจากพื้นดินทรายแดงแล้งแห้งแห่งแดนอีสาน แต่นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว พืชผลเหล่านี้คือประจักษ์พยานยืนยันว่า แม้พื้นดินจะแล้งสักเพียงใด ก็ไม่เหลือบากว่าแรงของเกษตรกรผู้รู้คิดรู้จักใช้น้ำพักน้ำแรงของตนพลิกฟื้นผืนดินด้วยสมองและสองมือ จากที่เคยปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียวจำนวนมากๆลงทุนมากๆด้วยความหวังอยากร่ำอยากรวย แต่ไม่เคยรวยกลับเป็นหนี้เป็นสินพอกพูนเพิ่มขึ้น เมื่อคิดได้คิดตก เลิกหวังรวยหันมาทำเกษตรแบบประณีตบำรุงน้ำบำรุงดิน ค่อยทำอยู่ทำกิน ปลูกทุกอย่างที่อยากกินเหลือกินแจกเหลือแจกขาย จากที่เคยมีแต่จ่ายกลับมีรายรับเพิ่มพูนจนสามารถปลดหนี้ปลดสินมีชีวิตอย่างมีความสุขพอเพียงพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวญาติพี่น้อง เริ่มต้นจากการพึ่งตนเองแล้วเอื้อเฟื้อแบ่งปัน พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนทุกสุข แลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นประจำสม่ำเสมอ ขยายการเรียนรู้จนเกิดเครือข่ายร่วมกันคิดช่วยกันทำจำนวนหลายพันครัวเรือน เป็นความสุขที่ค่อยๆขยายวงเป็นประสบการณ์ตรงที่สัมผัสได้แล้วจริงๆบนพื้นดินอีสานวันนี้
จริงเรื่องเกษตรกรรมอย่างปานีตเนี่ยปราชญ์ชาวบ้านก็ได้ทำมานานแล้วล่ะ แต่ว่าทำจากเล็กไปใหญ่ งั้นพอทำจากเล็กไปใหญ่เนี่ย เมื่อนานปีขึ้นมาก็จะมีหลายไร่นะครับบางคนมีต้อง10ไร่บางคนมีต้อง50ไร่ก็มี งั้นคนที่มาดูเนี่ยก็ช็อกว่าเอ้ยทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้เพราะเราไม่มีแรงงานทำไม่ได้เพราะเราไม่มีทุนเพราะฉะนั้นเมื่อรู้สึกว่าไม่ได้หลายคนก็เลยไม่ทำซะเลยเมื่อประมาณสัก3 เดือนที่แล้วก็ตกผลึกทางความคิดกันได้ว่า เอ๊ะเท่าไหร่ล่ะพอกิน นะครับป่าชาวบ้านบางท่านก็บอกงานเดียว <laughs> ส่วนใหญ่ก็บอกว่าไร่หนึ่งเหลือเฟือที่จะพออยู่พอกิน
เมื่อแนวความคิดเรื่องการทำเกษตรแบบประณีตบนพื้นที่1 ไร่ถูกจุดประกายขึ้นในเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านและพหุภาคีอีสาน ก็ได้สร้างความคึกคักตื่นตัวกับการทดลองครั้งใหม่นี้อย่างรวดเร็ว การระดมความคิดเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง แต่ละคนแต่ละกลุ่มช่วยกันออกแบบวางแผนจากประสบการณ์ของตัวเองเพื่อที่จะนำไปลงมือปฏิบัติให้เห็นจริงในพื้นที่ของตน แม้จะต่างมุมมองต่างความคิดแต่ก็ล้วนยืนอยู่บนพื้นฐานของหลักการเดียวกัน
จะต้องทำเกษตรผสมผสานครับ เนี่ยครับ ต้องปลูกหลากหลายไม่ใช่ว่าจะทำอย่างเดียวไม่ได้ครับ
คือทำอยู่ทำกินให้ครบทุกอย่างอัดรูรั่ว
ไอ้ทำทุกวันมันทำเรียกว่าไกลจากตัว เขาไม่เอาภาพรวมมาอยู่ใกล้ๆของบริโภคจะเป็นของที่เราซื้อใช้จ่ายทุกวันทุกวันเขาไม่ได้คิด แม้แต่คาตะไคร้นี่ก็ต้องไปซื้อเขาใช่ไหมครับถ้าเราไอ้สิ่งเหล่านี้มารวมอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันจะไม่ดีหรือครับ
ผมไปดูห้างแมคโครโลตัสเนี่ย เขามีทุกอย่าง แล้วก็เขาก็ทำไว้เป็นหย่อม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 นะ ที่แมคโครโลตัสมันก็ไม่กว้างเท่าไหร่อ่ะ ทีนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะ ที่นาหนึ่งแปลงของเราเนี่ย หนึ่งไร่ของเราเนี่ย เราก็จะควรจะทำแบบเหมือนแมคโครโลตัส ให้มันมีทุกอย่างเหมือนกัน
การทำเกษตรประณีตบนพื้นที่1 ไร่ให้พออยู่พอกิน องค์ประกอบสำคัญที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าจะต้องมีคือการออมน้ำออมดินออมต้นไม้และออมสัตว์ การออมน้ำเริ่มต้นจากการจัดหาแหล่งน้ำอาจจะขุดบ่อขุดสระหรือขุดคลองรอบพื้นที่ที่สำคัญต้องเก็บน้ำไว้ให้ได้เพื่อที่จะมีน้ำใช้ การออมดินคือการฟื้นฟูและรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยซากพืชซากสัตว์ทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักชีวภาพไว้ใช้เองไม่ใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอย่างเด็ดขาดเพราะจะทำให้ดินเสื่อมสภาพและทำลายสิ่งมีชีวิตที่คอยช่วยทนุบำรุงดิน นอกจากนี้ต้องพยายามไม่เปิดหน้าดินด้วยการปลูกพืชคลุมดินโดยเฉพาะพืชตระกูลถั่ว เมื่อน้ำดีดินดีระบบนิเวศโดยรวมก็จะดีขึ้นพืชผลก็จะเจริญงอกงาม ส่วนการออมต้นไม้ก็คือการปลูกพืชหลากหลาย บางคนอาจจะแบ่งพื้นที่สำหรับปลูกข้าวแต่บางคนอาจจะไม่ทำนาแต่เน้นการปลูกพืชผลที่เก็บกินและขายได้ เริ่มตั้งแต่พืชระดับล่างคือพืชผักสวนครัวทุกชนิดไปจนถึงสมุนไพรและไม้ดอกสำหรับช่วยไล่แมลง อาจจะทำโรงเรือนเพาะเห็ดเพื่อกินและขายเป็นรายได้เสริมด้วยก็ได้ ถัดไปคือพืชระดับกลางได้แก่ไม้พุ่มไม้ผลต่างๆซึ่งถ้าใช้พันธุ์พื้นถิ่นก็จะทนโรคทนแล้งได้ดี ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกล้วยเพราะจะช่วยดูดซับน้ำไว้หล่อเลี้ยงไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆส่วนพืชระดับสูงที่ควรนำมาปลูกสลับกันไปก็คือไม้ยืนต้นไม้ใช้สอยที่จะเติบโตเป็นบำนาญชีวิตในระยะยาว สุดท้ายคือการออมทรัพย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เพราะนอกจากจะจำเป็นสำหรับการบริโภคในครัวเรือนแล้วสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ยังเป็นแหล่งเงินออมที่สำคัญของเกษตรกร ทั้งหมดนี้ฟังดูไม่ใช่เรื่องยากและก็มีประสบการณ์ยืนยันมากมายแล้วว่าสามารถทำได้แน่หากมีการวางแผนจัดการที่ดี
คือคิดจริงๆนะอย่างหนึ่งไร่เนี่ย หนึ่งไร่เนี่ย ก็คือกว้าง 40 เมตรยาวที่ 40 เมตรนะ40 คูณ 40 แต่ถ้าเราห่าง1 ฟุตเนี่ยปลูกต้นชะอมได้ต้นหนึ่งมันก็ได้500 กว่าต้นนะเฉพาะรอบเลยไม่เข้าไปหนึ่งไร่นะ โอ้ย500 กว่าต้น <laughs> โอ้ถ้าต้นละบาทมันมหาศาลเลยเก็บแต่ละรอบนะแค่คิดก็มีความสุขแล้ว ถ้าทำแล้วมันจะขนาดไหน
การทดลองสำหรับพื้นที่1ไร่ในครั้งนี้ก็เพื่อหวังจะเป็นบทเรียนใหม่สำหรับผู้เริ่มต้นจึงต้องมีการเก็บข้อมูลบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบเพื่อหาคำตอบที่ยืนยันให้ได้ว่าแค่1ไร่หากทำอย่างประณีตใส่ใจก็น่าจะเหลืออยู่เหลือกิน แต่ถึงที่สุดแล้วสำหรับผู้เริ่มต้น เรื่องยากกลับไม่ใช่เรื่องของเทคนิคว่าจะปลูกอะไรทำอะไรแค่ไหนอย่างไรเท่านั้น หากแต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ การตัดสินใจที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตนเอง
บ้านพวกผมเนี่ยมันเป็นเขตอับฝน นักวิชาการเขาว่าเขตอับฝนมันมีฝนน้อย แต่เราก็ฝืนทำคือว่ามันมีฝนน้อยเราก็ทำแบบน้อย พอทำแบบเอื้ออาทรกัน เราสร้างป่าไม้แล้วมันอุ้มน้ำอุ้มอะไร คือที่ไปดูนั่นแหละ แรงๆมันก็ยังเขียวยังสดดีอยู่เนาะนี่ พอเรามาคิดว่าหนึ่งไร่เนี่ยก็จะทำให้ มีอยู่มีกิน เหลือกินแล้วก็จะได้แจกพี่น้องเหลือแจกพี่น้องก็ได้ขาย มีเงินใช้หนี้หรือมีเงินเก็บด้วยเนาะ อันนี้ ประกัน 100% เลยว่า ทำได้จริงๆแล้วก็จะสำเร็จจริงๆเนาะอันนี้คือ เพียงแต่เรา มาปรับเปลี่ยนแนวความคิด มาปรับเปลี่ยนวิธีปฏิบัติมาปรับเปลี่ยนวิธีทำ
เคล็ดลับมันอยู่ที่อะไร ที่จะทำหนึ่งไร่ให้ได้สำเร็จเคล็ดลับ
อย่างเดียวครับ ความขยัน ความสนใจ ขยันเฉยๆไม่ได้นะ เดี๋ยวทำไปปั๊บๆโอ้ยเหนื่อยแล้วทิ้งเลยทิ้งจอบไม่ได้ ต้องมีความสนใจว่าเราจะต้องรู้ว่าตัวเราเป็นอะไรเดี๋ยวนี้เป็นเกษตรกรไหมหรือเป็นพ่อค้าเนี่ยมองตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ อย่าไปทำนะอย่างนั้นมันไม่ดี ทำอย่างนี้มันจึงจะตัวรอดเราจะต้องเรียนรู้ จากแหล่งต่างๆโดยเฉพาะ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมว่า ถ้าใครทำตามท่านไม่อดไม่อยากครับเศรษฐกิจพอเพียง ท่านก็บอกว่าไม่ต้องทำมากทำเพียงเศษ1/4ก็อยู่ได้ถ้าเริ่มแต่เดี๋ยวนี้รอด แต่ว่าการทำเนี่ยต้องใช้เวลา ครับ จะทำปุ๊บมันไม่ได้ปั๊บ ไม่เหมือนเปิดวิทยุหรือโทรทัศน์ครับนี่แหละปัญหาอยู่นั่นครับถ้ามีความขยันแน่ครับนี่ ครับ อย่างคำ ภาษาภาคอีสานว่า คนขี้ข้านพะนะ แม่นที่เกิดอยู่แดนไหนพะนะ ถึงเขาสินอนถึงกองเงินกองทองก็สร้างตามเขาตอน เมื่อนึงนั่นเขาสินอนดินเกือกฟุ้น ถึงศาสตร์เหียนให้เหียนใต้ตอม
ที่ดิน1 ไร่ใครๆก็มี แรงกายทุกคนก็มีสองมือสองเท้าติดตัวมาเท่าเท่ากันขอเพียงปรับใจปรับความคิดให้ชัด มองให้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง ทันทีที่เริ่มลงมือทำทดลองปฏิบัติเรียนรู้ เมื่อนั้นดินน้ำแดดลมก็พร้อมที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลบ่มเพาะความสุขให้กับทุกชีวิตที่มองเห็นความเป็นจริง
ธรรมชาติของไทยเนี่ยมันสุดยอดแล้วถ้าเทียบกับทั่วโลก นั้นไอ้ความหลากหลายความอุดมสมบูรณ์ต่างๆมันเหมาะกับภาคเกษตรที่สุดเลย เพียงแต่คนที่อยู่ในภาคเกษตรเนี่ยเข้าไม่ถึง เคยปลูกกล้วยมา500-600 ต้น ปลูกทิ้งปลูกขว้างมันก็เหี่ยวๆเฉาๆไปดูมันก็ไม่ชื่นใจ แต่พอมาปลูก10 กอเนี่ยนะให้น้ำให้ปุ๋ยกล้วยก็งามกอก็ใหญ่มีปลีมีอะไร มันแตกต่างกันลิบลับเลยไอ้ปลูกเป็นร้อยกับปลูก5-6 ต้นเนี่ยนะครับ ผลมันไม่เหมือนกันมันไอ้คำว่าประณีตทำให้ดีให้พร้อม กับความเป็นจริงของปัจจุบันนะเป็นเรื่องสำคัญ
จุดแตกหักอยู่ที่คิดได้คิด แล้วก็คิดได้ ถ้าเพียงแค่ได้คิดแล้วคิดไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ แน่นอนก็คงต้องมีการฝึก นะครับปรับกระบวนคิดนะครับกับกระบวนทัศน์ในการมองเรื่องนี้ออกจาก เรื่องความสุขที่เป็นเรื่องเงินเยอะๆ ซึ่งเราก็ทำอะไร10 ปีแล้วเราก็ไม่ถึงทันทีเราก็ไม่รวยอย่างที่ว่ารวยแต่นี่ แต่ว่าอย่างเงี้ยถ้ามองความสุขเป็นเรื่องการสร้างเลย สร้างได้ทั้งหลักประกันในชีวิตอาหารปัจจัยสี่เยอะแยะ นะครับบำนาญชีวิตจากต้นไม้ยืนต้นก็มากมาย นะครับ1 ไร่ก็เคลื่อนเป็น5 ไร่เป็น10 ไร่ในอนาคตได้ ความสุขจากการสร้างร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง หรือความสุขจากชุมชนเข้มแข็ง ครอบครัวอบอุ่นนะครับ สิ่งแวดล้อมดี แม้กระทั่งความภาคภูมิใจ ต้นไม้มันยืนต้นโตมันก็เป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกร ใช่ไหมครับ เรื่องอิสรภาพที่จะคิดพูดทำได้ดังใจ แม้กระทั่งอยู่ร่วมกับครอบครัวเดียวกัน อยู่ร่วมกับเพื่อนบ้าน อยู่ร่วมกับคนอื่นๆ อยู่ร่วมกับสิงสาราสัตว์นกต่างๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนึงว่าตรงนี้มันสร้างได้ทุกคน ขอเพียงแต่มีใจ แล้วก็ขอให้มีปัญญา การทำให้เป็นครัวโลกก็เกิดได้จริงๆนะครับ เกิดได้จริงๆ แล้วคนในประเทศดีขึ้นด้วย ไม่เฉพาะประเทศดี แล้วคนยากจน แต่อันนี้คนก็หายยากหายจน ในขณะเดียวกันประเทศก็มั่นคงและมั่งคั่งด้วย
เกษตรประณีต1 ไร่อาจจะไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป แต่ต้องมีการคิดค้น ปรับประยุกต์ให้เหมาะสมกับพื้นที่และเงื่อนไขของแต่ละคน และเมื่อใดที่เกษตรกรผู้เคยหลงทิศเริ่มคิดได้ และหันหลังกลับแม้เพียงหนึ่งคน นั่นหมายความว่า ความสุขของครอบครัวเกษตรกรไทยครอบครัวหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นความสุขอันประณีตที่สัมผัสรับรู้ได้ ครบมิติ กาย จิต สังคม จิตวิญญาณ และความสุขเช่นนี้กำลังจะแผ่ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ เป็นหลักประกันอันยั่งยืนที่จะนำไปสู่สังคมแห่งสุขภาวะในอนาคต